ดูดิ โอเคค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ แล้ววันนี้นะคะก็มากันในช่องอนิเมะเช่นเคย แล้ววันนี้นะคะมิ้นก็จะมาวาดรูปอีกแล้ว ซึ่งมิ้นเล่นไปก่อนนะคะ ดูดิมีเพชร10ละ มิ้นยังไม่ได้ซื้อตัวนะคะ เพราะว่าตัวที่มิ้นต้องการเนี่ย คือ มันแพงไง อยู่ไหนเฮ้ย เนี่ย คือมันตั้ง52อ่ะ คือมิ้นก็ยังซื้อไม่ได้มิ้นก็ต้องเก็บ ไปเรื่อยๆนะคะ มาเดิมอยู่ไหน แต่ตัวเนี้ยก็น่ารัก แต่อยากได้ตัวนั้นมากกว่าไง เป้าหมายของมิ้นคือตัวนั้นอะ <laughs> มิ้นไม่ได้เล่นมาเล่นเกมวาดรูปว่าจะได้ตัวนั้นนะไม่ใช่นะ โอเคนะเรามาเข้ากิจกรรมกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็หาเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดม้ากันนั่นเอง ไม่รู้นะจะวาดสวยหรือเปล่า <laughs> มาดูกันเลยค่ะ มานะ จึ๊บ หูจะใหญ่ไปไหมหูใหญ่ไป โอเค มันชอบวาดหนูคล้ายๆม้ายูนิคอร์นอะ <laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ติดอะ เดี๋ยวใหญ่ไป มินวาดม้าไม่เป็นอะ แต่ยังไงก็ต้องวาดอะ <laughs> ทำผมมาแบบนี้ก็แล้วกัน คือมินเป็นคนวาดอะไรที่ไม่เก่ง แล้วพอวาดไปแล้วมันก็จะไม่สวย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ย คนข้างๆไม่รู้วาดอะไรอะ ไอเดี๋ยว จมูก ก็ปาก โอเค เดี๋ยวมินวาดผมมาแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยว ตามจริงแล้วม้าผมไม่ได้แบบนี้หรอก แต่ว่า มินติดม้าโพนี่ไง เฮ้ย ก็เป็นรูปเป็นร่างอยู่นะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ขา มา ม้าตัวแบบไหนอะ มิ้นจะเอาผมไว้แบบนี้ดีไหม เฮ้ยน่ารักอะ นี่มีคนวาดฟัตเตอร์ชาย น่ารักอะ โอเค ก็พอใช้ได้นะ หวังว่าจะมีคนโหวตให้อะ งั้นเดี๋ยวเรามาลงสีกันเลย ผมจะเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลนะ โอเค
ดูตัว
บนท้องฟ้า ม้าเราจะเป็นม้าขาวดีไหมอะ เราเป็นม้าขาวดีไหมนะ คิดกัน วิว่าสวยกันทุกคนเลยอะ ขี้เกียจ เอาม้าสีอะไรดีอะ ผมมาสีนี้ดีกว่า สวยดี แต่มิ้นไม่รู้ตัวม้าจะเอาเป็นม้าสีอะไรดีอะ จะหมดเวลาแล้ว โอเคทันค่ะทัน ทันอยู่ทันอยู่ วิคนนี้ว่าเรนโบว์แดชสวย
ไหน
น้องยุ่ง ดูสิมีแต่คนโหวตให้เรนโบว์แดช อันนี้มินไม่รู้นะคะว่าเขาวาดอะไรกันอะ คือมินงงมาก แต่เนี้ยเขาตัดขอบสีทำไมอะ มินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มินไม่รู้นะมินโหวตให้คนนี้ก็แล้วกัน น้องยุ่งน้องยุ่ง โอเคค่ะโหวตครั้งต่อไป อุ้ยโหวตให้เขาสิเขาสาวะเต็มที่แล้วนะ โหวตให้เขาเถอะนะนะนะ ถ้าโหวตให้ตัวเองได้นี่มินโหวตไปนานละ โอเคค่ะอย่างน้อยเราก็ เป็นอันดับ2ใช่ไหม น่าจะใช่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ